ติดตามข่าวสารนโยบายรัฐบาลมติคณะรัฐมนตรีและข่าวสารในประเด็นที่น่าสนใจในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนและการพัฒนาประเทศในรายการ เก้าสิบสาม วาไรตี้ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา หกโมงเย็นหลังเคารพธงชาติทางสวทเบตง เอฟ เอ็ม เก้าสิบสาม เมกะเฮิรตซ์ และเพจ สวทเบตง News ยังคงอยู่กับช่วงของรายการ เก้าสิบสาม วาไรตี้ นะคะ ช่วงนี้ค่ะเรามาติดตามการแถลงผลการประชุมศูนย์บริหาร ศูนย์เฉพาะกิจบริหารสถานการณ์บริเวณชายแดนไทยกัมพูชาหรือศบทกในวันนี้กันบ้างค่ะ โดยมีพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมค่ะ พร้อมด้วยนายนิกรเดชพลังกูล อธิบดีกรมสารนิเทศและโฆษกกระทรวงการต่างประเทศและพลเรือตรีสุรสันต์คงศิริรองโฆษกกองบัญชาการกองทัพไทยโดยโฆษกกระทรวงการต่างประเทศท่านก็ย้ำนะคะว่าไทยเราเนี่ยไม่เคยปิดด่านตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาซึ่งมาตรการที่ดำเนินอยู่นั้นเป็นการควบคุมคนเข้าออกและปรับเวลาเปิดปิดด่านเท่านั้นค่ะเพื่อรักษาความมั่นคงและความปลอดภัยของประชาชนตามแนวชายแดนสืบเนื่องจากสถานการณ์ในพื้นที่และก็จะพิจารณาปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์และความจำเป็นต่อไปค่ะขณะเดียวกันนะคะเมื่อวานนี้ค่ะฝั่งกัมพูชาเองก็ได้ประกาศให้ด่านชายแดนทุกด่านค่ะระงับการนำเข้าผักผลไม้ทุกชนิดจากประเทศไทยซึ่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเองค่ะก็ได้มาหารืออย่างใกล้ชิดนะคะซึ่งกระทรวงพาณิชย์ได้เข้าประสานงานในพื้นที่เพื่อนำผลผลิตกระจายไปยังผู้รับซื้อต่างๆภายในประเทศเรียบร้อยแล้วค่ะส่วนเรื่องการขุดแนวร่องลึกหรือคูเลตนะคะที่ปรากฏในสื่อออนไลน์นั้นก็ยืนยันค่ะว่าเป็นการขุดคูเลตในพื้นที่อธิปไตยของไทยดังนั้นค่ะไทยจึงปฏิเสธข้อกล่าวหาว่าไทยเนี่ยได้ละเมิด เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สาม โดยไทยยังยึดมั่นและปฏิบัติตาม เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สาม ซึ่งเป็นสนธิสัญญาและกติกาที่ทางสองฝ่ายได้ตกลงร่วมกันนะคะนอกจากนี้ค่ะท่านโฆษกกระทรวงการต่างประเทศก็ย้ำนะคะว่าไทยยึดมั่นใช้กลไกทวิภาคีในการพูดคุยกับฝ่ายกัมพูชาด้วยความจริงใจเพื่อหาทางออกร่วมกันค่ะซึ่งก็เป็นไปตามหลักกฎหมายระหว่างประเทศและธรรมเนียมปฏิบัติสากลซึ่งการประชุม เจ บี ซี มีผลเป็นที่น่าพอใจค่ะเพื่อสำรวจพื้นที่และจัดทำหลักเขตแดนเพื่อดำเนินการต่อร่วมกันนะคะซึ่งไทยก็จะเป็นเจ้าภาพประชุม เจ บี ซี สมัยพิเศษในเดือนกันยายน หกแปด นี้นะคะซึ่งฝ่ายกัมพูชาก็ตอบตกลงที่จะเข้าร่วมแล้วค่ะสำหรับการประชุมคณะกรรมการชายแดนส่วนภูมิภาคหรือ อาร์ บี ซี ไทยก็ได้เสนอวันประชุมไปแล้วก็อยู่ระหว่างการพิจารณาร่วมกันนะคะ ส่วนกรณีที่ชาวกัมพูชาเนี่ยมีการร่วมเดินขบวนกลางกรุงพนมเปญนะคะท่ามกลางสถานการณ์พิพาทชายแดนที่ตึงเครียดในช่วงที่ผ่านมานะคะจะดำเนินการเกี่ยวกับความปลอดภัยของคนไทยอย่างไรนั้นท่านโฆษกกระทรวงการต่างประเทศก็มองค่ะว่าประชาชนชาวกัมพูชานะคะมักมีการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ในโอกาสต่างๆตัวท่านเองก็คิดว่าเป็นเรื่องบังเอิญที่เกิดขึ้นนะคะในช่วงสถานการณ์ระหว่างไทยกัมพูชาซึ่งฝ่ายไทยก็เรียกร้องให้เป็นเรื่องระหว่างรัฐบาลและสถานเอกอัครราชทูตไทยกรุงพนมเปญได้ประสานกับคนไทยอย่างใกล้ชิดไม่มีความน่ากังวลค่ะส่วนทางด้านพลเรือตรีสุรสารคงศิริรองโฆษกกองบัญชาการกองทัพไทยนะคะท่านก็ยืนยันนะคะว่าไทยยึดมั่นการปฏิบัติการทางทหารตามหลักสากลค่ะซึ่งเป็นไปตาม เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สาม นะคะรวมถึงการปรับปรุงพื้นที่ต่างๆและการปฏิบัติของกองกำลังในพื้นที่ก็เป็นการปฏิบัติตามหลักของทหารค่ะที่ต้องปรับปรุงพื้นที่อย่างต่อเนื่องเพื่อเสริมสร้างความเข้มแข็งความมั่นคงของพื้นที่โดยยืนยันค่ะว่าเป็นการดำเนินการในพื้นที่อธิปไตยของไทยทั้งหมดขณะที่การดำเนินการตามจุดผ่านแดนต่างๆก็เป็นการปฏิบัติตามมาตรการของไทยอย่างต่อเนื่องโดยคำนึงถึงหลักมนุษยธรรมต่อบุคคลที่มีความจำเป็นค่ะอย่างผู้ป่วยนักเรียนแล้วก็นักศึกษานะคะนอกจากนี้ค่ะท่านรองโฆษกกองบัญชาการกองทัพไทยก็ได้ระบุนะคะว่ารัฐบาลไทยค่ะโดยศูนย์เฉพาะกิจบริหารสถานการณ์บริเวณชายแดนไทยกัมพูชาหรือศบทกก็ได้ประสานผ่านกระทรวงพาณิชย์นะคะในการหามาตรการเยียวยาเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบค่ะร่วมกับภาคเอกชนนะคะที่จะรับผลิตผล สองพันห้าร้อย ตันไปจำหน่ายให้กับผู้บริโภคตามพื้นที่ต่างๆต่อไปกันอีกด้วยนะคะนี่ก็เป็นการแถลงผลการประชุมนะคะของศบทกที่จะอัปเดตในทุกๆวันนะคะก็ฝากทุกท่านนะคะสามารถติดตามสถานการณ์นะคะของไทยกัมพูชานะคะที่จะมีการแถลงผลการประชุมของศบทกนี้ได้เป็นประจำทุกวันนะคะผ่านทางโทรทัศน์ เอ็น บี ที ค่ะ ติดตามรับฟังรายการ เก้าสิบสาม วาไรตี้ได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา หกโมงเย็นหลังเคารพธงชาติทางสวทเบตง เอฟ เอ็ม เก้าสิบสาม เมกะเฮิรตซ์ และเพจ สวทเบตง News